สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ป้ายุกับลุงจอดพาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมทุ่งคะน้าฝรั่งค่ะพี่น้องในมื้อฝนตกลิ้นค่ะพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า ฝนตกลิ้นตาเช้าเลยจ้าพี่น้องแล้วก็อันสิไปแวะบ้านลูกชายลุงเนาะค่ะ
โอ้หลังคาขาวๆนั่นจะเป็นบ้านลูกชายลุงจ้าพี่น้องล้อมรอบด้วยอันทุ่งคะน้าฝรั่งค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ยอดงามๆค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาอัน เก็บไปลวกไปนึ่งปลาแซ่บเนาะจ้า แต่ว่าแถวนี้เก็บบ่ได้เดะค่ะพี่น้องเพราะว่าแถวนี้เอ่อเขาเจ้าปลูกเองเนาะค่ะแล้วก็ห้ามเก็บนะคะ คะน้าฝรั่งนี่เขาเจ้าเอ่อปลูกเอาเมล็ดไปแปรรูปเป็นน้ำมันพืชจ้าพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เขากำลังออกดอกเดี๋ยวนี้จ้า เอ่อแต่ว่าช่วงเดือนมีนานี่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยเดะค่ะพี่น้องงามๆจั่งซี้นี่ห้ามเก็บเด้อค่ะถ้าเก็บไปกินนี่ระวังท้องร่วงเด้อจ้านี่พู้นน่ะโอ้ยทุ่ง บักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาโอ้ยอ่อนซอนเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นน่ะค่ะพี่น้องเอ้ยป้ายุอั่นขับพากันขับรถออกมาเนาะค่ะมาเห็นป้ายุเลยบอกลุงจอดอั่นรีวิวให้ เอฟ ซี ชมก่อนเนาะจ้า เออแล้วก็สิไปบ้านลูกชายสิไปอั่นซอยฝรั่งเขาเจ้าเก็บเอ่อจับอั่นแกะนะจ้า เพราะว่าลูกชายลุงนี่เขาเจ้ามีแกะที่นี่แกะเอ่อออกลูกใหม่ที่นี่ เขาบ่ให้นมลูกนะคะต้องไปซอยจับนะคะเพราะว่าอั่นเพื่อนบ้านลูกชายลุงนั่นเพิ่นผู้เดียวเนาะจ้ะเพิ่นจับบ่ได้น่ะนะเพิ่นก็ลูกลูกชายลุงนี่ก็เลยโทรมาให้พ่อนี่ไปซอยจับเพราะว่าลูกชายลุงกับเอ่อลูกสะใภ้นี่เพิ่นไปเที่ยวจ้าพี่น้อง ค่ะ โอ้ยเห็นจั่งซี้แล้วคันไม้คันมืออยากเก็บเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> อยากเก็บไปนึ่งปลานะจ้ะพี่น้อง ค่ะแต่บ่กล้าเก็บดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า ถามอั่นคน ข้างๆแถวนี้แล้วเนาะจ้าเพราะว่าเขาเจ้าห้ามเก็บนะจ้า อืมแต่ว่าก็บ่กล้าเก็บไปกินดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าใส่ปุ๋ยค่ะย้านท้องอั่นร่วงเนาะจ้า โอ้ยอ่อนซอนคักเดะ มี เอฟ ซี ถามว่าอั่นคะน้าฝรั่งนี่รสชาติเป็นแบบใดอ่าคะน้าฝรั่งนี่รสชาติอ่าจะคล้ายๆผักกวางตุ้งบ้านเราเด้อจ้าแต่ว่าใบเขาจะคล้ายๆอ่าคะน้าอันนั้นล่ะค่ะอืม แต่เวลาเราเอาไปลวกไปกินเนาะค่ะจะเหมือนดอกผักบ้านเรานะจ้าพี่น้อง พู้นน่ะค่ะพี่น้องอืม แล้วมี เอฟ ซี ถามมาอั่นผักคะน้าฝรั่งกับผักไอ้เคลเนี่ยน่ะคล้ายกันบ่น่ะนะบ่เด้อจ้าเด้อผักเคลนี่จะใบหยิกๆนะจ้า นี่ค่ะพี่น้องพู้นเห็นไหมคะพี่น้อง สองแปลงสามแปลงพู้นเด้อค่ะพี่น้องมีแต่แปลงใหญ่ๆแถวนี้จ้า ฝนก็ตกรินค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิไปอั่นบ้านลูกชายลุงแล้วค่ะพี่น้องนี่ หมุนข้างหน้านั่นจะเป็นมีป่าเห็ดนี่จ้ะพี่น้องมีแต่ป่าเห็ดแถวนี้จ้ะพี่น้องนี่ นี่จะอยู่นอกเมืองเนาะจ้า นี่มาฮอดบ้านลูกชายลุงแล้วจ้าพี่น้อง บ้านลูกชายลุงนี่เพิ่นเอ่อเป็นบริษัทรับเหมาเนาะจ้านี่อาคารนี่ก็จะเป็นอาคารเก็บของนะคะ เก็บพวกอะไหล่พวกรถนั่นล่ะจ้า นี่ เวลารถเพิ่นมีตั้งหลายคันค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นบริษัทรับเหมาเนาะค่ะ รับเหมาเฮ็ดเอ่อ ปรับปรุงสวนตัดต้นไม้หรือเอ่อเฮ็ดพวกระเบียงบ้าน นะคะปูพื้นเอ่อรอบบ้านจั่งซี้นะคะพี่น้องจัดสวนจั่งซี้นะคะแล้วก็หรือทุบบ้านนะคะเออเขาเจ้ารับงานแต่ละหม้องนี่โอ้ยค่ะพี่น้องเอ้ยทุบบ้านแต่ละหลังนี่มีแต่หลังใหญ่ๆอ่าแต่ว่าก็บ้านเก่าแล้วนะคะที่เขาเจ้าทุบถิ้มเนาะค่ะ โอ้นะคะพี่น้องพุ่นละแกะเนี่ยเนี่ยแกะแกะตัวนี้จะเป็นตัวผู้เด้อจ้านี่ ขนเขาหนาหนาค่ะพี่น้องไปเบิ่งไกลๆนี่ขนเขาหนาอีหลีจ้าพี่น้อง <coughs> นี่เห็นไหมคะนี่ เนี่ยเขาบ่ให้ลูกเอ่อเขาบ่ให้นมลูกเห็นไหมคะเนี่ยเขาบ่อั่นยืนอยู่ซื่อๆนะจ๊ะยืนนิ่งนะคะเนี่ยเวลาลูกอั่นเนี่ยลูกอยากกินนมเนาะค่ะเห็นไหมคะเขาเดินรอบนะคะนี่นี่ เออ นั่น แต่ว่าลูกชายเพิ่นนั่นฝากอันไว้กับเพื่อนบ้านให้เบิ่งให้เนาะค่ะทีนี้เพื่อนบ้านเพิ่นนั่นผู้เดียวนะจ๊ะเพิ่น เพิ่นเอาบ่ไหวเพิ่นว่าต้องจับนะคะก็คือเพราะว่าอีกตัวหนึ่งน่ะนะ <laughs> เข้ามาใกล้ๆนะคะเพิ่นย้านนะ เนี่ยตัวผู้ตัวเนี่ยนะคะพี่น้องนี่ เนี่ย เออเฮาเข้าไปใกล้ๆถ้าบ่ลึงนี่นะคะเขาก็จะอันนั่นเฮาเดะค่ะพี่น้องนี่ นั่นลุงต้องค่อยๆลูบเขาเนาะค่ะ ค่อยๆลูบเขาให้เขาเอ่อลึงกับเฮานะคะป้าอยู่ก็บ่กล้าเข้าไปเดะค่ะพี่น้องเห็นไหมคะนั่นถ้าเขาบ่ลึงเนาะค่ะนั่น นั่นๆ เออลุงสิเข้าไปจับตัวแม่อ่าไว้เนาะค่ะแล้วให้ดูลูกเขากินนมนะคะแต่ว่าตัวตัวผู้เนี่ยตัวใหญ่นี่ก็เข้าไปกวนนะคะเนี่ย ลุงค่อยๆลูบแล้วก็ อันเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเอาเขาตัวใหญ่นี่เข้าไปขังไว้ในคอกในข้างในนะคะเบิ่ง สิอันขังได้บ่เพราะว่า <laughs> นั่นนั่นนั่นค่ะพี่น้องลุงกำลังจับเข้าไปเห็นไหมคะพี่น้องนะนั่นจับอืมเดี๋ยวสิเอาตัวนี้เข้าไปขังไว้ในหั้นแล้วก็สิจับตัวนี้ไว้ จั่งสิให้อันลูกจั่งสิได้กินนมนะคะเบิ่ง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 นั่นนั่นนั่นลูลุงต้องฟ้าวปิดเพราะว่าตัวใหญ่นั่นเขาซนค่ะพี่น้องอืมซนแต่ว่าน่ารักนั่นปิดไว้แล้วแต่เบิ่งค่ะพี่น้อง สิปิดอยู่บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องอืมเพราะว่าเขาดื้อนะจ๊ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ พวกป้ายุก็ได้แต่ยืนเบิ่งกับอันเพื่อนบ้านเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบ่กล้าเข้าไปจับเพิ่นย้านตัวใหญ่นะจ้ะพี่น้องนั่นๆๆเห็นไหมคะพี่น้องสิโดดออกมาแล้วจ้ะนั่น เบิ่งตัวน้อยๆนั่นเขาอยากกินนมนะคะพี่น้องมึงแม่เขาก็บ่ให้กินน่าสงสารเนาะจ้า ค่ะตอนนี้มีเอ่อฝรั่งคนหนึ่งเพิ่นมาซอยจับค่ะเพิ่นอยู่ข้างในเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นชินเพิ่นเอ่อรู้นะจ้าพี่น้องเกี่ยวกับสัตว์เนาะจ้าเพื่อนบ้านอั่นลูกชายลุงโทรให้อั่นมาซอยจับนะจ้าพี่น้องอืมพู้นเพิ่นกำลังจับให้ลูกตัวน้อยๆกินนมอยู่ลุงก็ต้องคอยอั่นกันตัวใหญ่ๆนี่ไว้เดะค่ะพี่น้องมันคอยลูบคอยคลำแล้วก็กันไว้เบิ่งๆๆเขาอยากเข้าไปเขาสิเข้าไปกวนตัวข้างในนะจ้ะพี่น้องอือ พู้นน่ะลุงต้องอั่นคอยลูบคอยนั่นไว้นะจ้าพู้นน่ะ จักสิอยากหม่นเข้าไปนะคะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เขาซนจ้าตัวผู้เดะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะแต่ก็น่ารักเนาะจ้า ดูตัวนี้นี่วิ่งรอบสนามอยู่ค่ะพี่น้อง พู้นล่ะทางเขาเดินเป็นทางเอิดเติดอยู่เบิ่งใกล้ๆนี่อั่น ขนเขาหนาหนาจ้ะพี่น้องอื้อ หนาอีหลีเดะค่ะพี่น้องพู้นน่ะป้าอยู่ลองจับเบิ่งแล้วเมื่อจี้เนาะค่ะ โอ้นะคะพี่น้องตัวนี้นี่ซนอีหลีนะจ้ะ ลุงว่าเดี๋ยวเอาเอาอาหารให้เขาก่อนว่าซั่นว่าก็สิเข้าบ้านกันแล้วค่ะอีกประมาณสักสามชั่วโมงลุงก็สิมาซอยอั่นฝรั่งเพิ่นจับอีกเนาะค่ะ เพราะว่าประมาณสามชั่วโมงก็สิ ให้นมลูกเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะคะอือลูกชายเอ่อกับลูกไผ่มื้ออื่นเพิ่นจั่งสิกลับมาจากไปเที่ยวเนาะค่ะ ค่ะ เนี่ย ตัวนี้นี่บ่อยู่ซื่อๆเดะค่ะพี่น้องวิ่งรอบอั่นสนามอยู่ค่ะ <laughs> พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะเข้าไปอั่นในบ้านแล้วบัดนี้พู้นสองตัวนั้นก็อยู่ในบ้านล่ะจ้า บัดนี้สิอั่นกลับบ้านแล้วกันแล้วค่ะพี่น้องอือ ฝนก็ตกรินค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ ตกรินหมดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ป้าอยู่ว่านะจ้าพี่น้อง ค่ะ เขียวๆข้างหน้านั่นก็จะเป็นอั่นคะน้าฝรั่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าอยู่สิพาชมคะน้าฝรั่งหน้าบ้านลูกชายลุงเห็นไหมคะป้าอยู่ว่าอั่นบ้านลูกชายลุงนี่อั่นล้อมรอบด้วยคะน้าฝรั่งเห็นไหมคะพี่น้องพู้นน่ะ อือแปลงนี้ก็แปลงใหญ่เลยค่ะพี่น้อง บอกตรงๆเลยว่าป้าอยู่เห็นแล้วป้าอยู่คันไม้คันมืออยากเก็บค่ะพี่น้อง <laughs> อยากเก็บดอกไปไปอั่นลวกไปนึ่งนะคะพี่น้องเบิ่งเด้ออือ เอ้ยคันแม่นอั่นคะน้าฝรั่งอั่นเกิดตามธรรมชาตินี่ป้าอยู่สิเก็บอยู่ค่ะพี่น้องอดใจบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องเออแต่อันนี้อั่นเก็บบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเขาเจ้าห้ามเก็บนะจ๊ะ พู้นน่ะค่ะพี่น้องเอ้ยดอกซาบลาบอยู่งามคักเนาะจ้ะ พู้นฟากคลองน้ำพู้นก็แม่นหมดเดะจ้ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าอั่น ทางนี้เขาเจ้าอั่นส่วนมากสิปลูกอั่น เอ่อคะน้าฝรั่งนะคะเออแถวอั่น ทางบ้านป้ายุนี่เขาเจ้าสิปลูกข้าวสาลีเยอะนะจ๊ะพี่น้องอือ เอ่อลูกชายลุงนี่ก็อยู่ชานเมืองแต่จะอยู่คนละฟากกับอั่นพวกป้ายุเนาะจ้ะอยู่เมืองเดียวกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้องเบิ่งอือ เห็นไหมคะพี่น้องดอกเขาจะเหมือนดอกเอ่อผักกวางตุ้งเลยจ้า เดี๋ยวป้ายุสิได้สั่งเอ่อเมล็ดนี่เอาไปฝาก เอฟ ซี ทางเมืองไทยอยู่ค่ะเห็นไหมคะนี่ดอกเขาจ้าพี่น้องเบิ่งไกลๆชมไกลๆเลยจ้า โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะเวลาเขาบานนี่งามงามนี่ค่ะพี่น้องเหลืองอลามเลยล่ะค่ะแถวนี้เดี๋ยวให้เขาอันดอกบานเดี๋ยวป้ายุสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมอีกเนาะค่ะ ค่ะฝนก็ตกลิ้นอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยปานนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะ